สวัสดีค่ะ วันนี้มูมูมิมี่เข้าครัวค่ะ วันนี้จะมาทำไข่ลวกวิธีง่ายให้ชมค่ะ ก็จะมีไข่ไก่นะคะ เราซื้อมาจากตามตลาด หรือว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆก็ได้ค่ะ ไข่ไก่ที่ไม่แช่เย็นนะคะ แล้วก็มีกระติกน้ำร้อนค่ะ ใส่น้ำร้อนครึ่งกานะคะ ใส่น้ำไปลงไปครึ่งกา เดี๋ยวเรามาต้มน้ำเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ เราได้ไข่ไก่ที่ไม่แช่เย็นนะคะ ลงไปลวกใช้เวลาประมาณ หลังจากต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ ปิดไฟ เอาไข่ไก่ลงไปใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ แต่ถ้าเป็นไข่ไก่ที่ออกจากตู้เย็น ต้มน้ำเดือดแล้วนำไข่ไก่ลงไปค่อยๆลงนะคะ ใช้เวลาประมาณ 8-10 นาทีค่ะ คือมันต้องใช้เวลาในการแช่ไข่ลวกนานหน่อยอะค่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าน้ำเดือดได้ยัง น้ำเดือดแล้วค่ะ ปิดไฟ เสร็จแล้วเรานำไข่ลงไปแช่เลยนะคะ วันนี้เราจะทำ2ฟองค่ะ ไข่ลวก โอเค ค่อยๆนะคะ กลัวมันแตก เพราะน้ำมันเดือดจัดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ฝาปิด 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่จะออกมาสวยแค่ไหนค่ะ ไข่ลวก ค่ะ ได้แล้วค่ะ 5 นาที เราก็มาดูไข่กัน นำไข่ออกมาเลยค่ะ วางไว้ข้างนอกเลย เดี๋ยวเราจะมาเอาตีไข่ใส่แก้วค่ะ นี่ค่ะ ร้อน ร้อนร้อนร้อน จริงๆถ้าไข่มันแตกนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไข่ไม่ค่อยสดนะคะ ตามหลักก็จะล่อนออกมาเลยอะค่ะ ไม่ใช่ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็จะได้ไข่ลวกที่กำลังทานเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสลงไป ตามความชอบค่ะ พริกไทย แค่นี้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทานได้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ ไข่ที่ยังไม่แช่เย็น 5 นาทีค่ะ แต่ว่าไข่ถ้าออกจากตู้เย็น 10 นาทีค่ะ คือปริมาณเวลาต้องเพิ่มขึ้นนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ